ชมดาวบนดินที่จังหวัดเลยนะครับ ที่ยอดภูบ่อบิด นะครับ
แต่ว่าเมื่อวานเช้านี่7 โมงอยู่หน้าสำนักงาน
ตอนเช้าก็จะหมอกเยอะนะครับมาตอนเย็นก็จะเจอแสงไฟ นี่คือตัวเมืองนะครับ ที่เห็นสายไฟจากด้านซ้ายก็คือไปภูเรือขวาไป เชียงคานนะครับ คันนี้เวลา6 โมงเย็นนะครับ หน้าหนาวนี่จะ ค่ำเร็วนะครับ ที่ภูบ่อบิดนี้ก็จะมีจุดชมวิว
ถึงยัง